อ๋อไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
ก็
โตโต้มันจะขอแฟนแต่งงาน
จริงๆแล้วผมไม่ได้เริ่มจีบนะ
แล้วมันเป็นยังไง
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
คือเมาเมาอ้วนแล้วก็ได้เอง
มันมันเป็นเพราะ วันนั้นคือมีน้องคนหนึ่งอยากได้เบอร์
ครับ
แล้วก็เลยยืมโทรศัพท์ไป
ครับ
เออพอยืมโทรศัพท์ไปเสร็จแล้วเราก็ให้ไอ้ ไซเลโคไปขอเบอร์
อ่าอ่า
เอ อ พอได้เบอร์มา ตอนนั้นก็แบบว่าเฮ้ยทำไมคุณระวีสนใจน้องคนนี้จัง
อ่า
อืม
คุณระวี
เราเลยโทรไปเซิร์ฟๆดู
ผมไม่ติด
อ๋ออ่าอ่า
สัตว์
เออ
ผมผมไม่เห็นคุณระวีสนไม่สนใจคนไหนเลย
ก็ เป็นเวลา มันก็คบกันมานาน
ครับ
คบกันมานานแล้วก็ที่ร้านเนี้ยแหละที่ร้านเนี้ย
ครับ
เออเป็นเป็นอะไรที่ทำให้เจอกัน
ครับ
อ่าแล้วก็ วันนี้นะครับผมครับ ก็
สวัสดีพี่จอนกับพี่เซ้งนะฮะ
สวัสดีสวัสดีครับ สักขีสักขีพยานแขกผู้ใหญ่
เดี๋ยว
สวัสดีพี่จอนพี่เซ้งด้วยนะครับผมครับ
พี่จอสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ครับก็ และเมื่อว่า